คราวนี้ครับเราจะมาเปิด OBB 200 กล่องกันอีกรอบหนึ่ง ช่วงนี้ OBB ขายเต็มเมืองเลยครับ เกิดสภาวะ OBB เฟ้อนะครับ รอบที่แล้วเราไปเปิดที่อัลเบต้ารอบนี้เราจะไปเปิดที่เมือง เปิดเมืองไหนดี เปิดที่พอนเทล่าแล้วกันครับ มา เอาได้ดาบมาอันนึง ใครมาขัดจังหวะอะไรแถวนี้ ไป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  ไม่มีสมาธิเลย เราไม่ไปสนใจเราเปิด OBB ของเราต่อไปครับ ขอให้มันมีเฮมมาบ่อยๆนะครับ โอกาสจะได้ หมวก Angel Wing เรานี่ขอหมวก Angel Wing ได้ไหม จะได้เกิด ค่อยๆเปิด รู้สึกว่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ค่อยๆเปิดสงสัยต้องใช้เปิดรัวครับ น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินหรือจำนวนของมันเกินนะนี่นะผมดูก่อน น่าจะจำนวนของเกินครับ โอ้ยมีเฮมอันนึง ว้าว กาต้า เดี๋ยวผมจะขอเก็บของ ที่มันเป็น ETC กับของกินไปที่คลังก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่น่าจะเปิดต่อได้อีก100กล่อง ที่จับลูนาติก โอกาสที่จะได้ไม้ผีเนี่ยค่อนข้างเยอะครับจากการเปิด OBB มันเลยทำให้เราได้ไม้ผีเยอะมาก แล้วแบบมีโอกาส drop จาก OBB เป็น อันดับต้นๆเลยนะครับ เลย โอเค เดี๋ยวผมเก็บพวก ดาบกับหอกกระบองพวกนี้ก่อนเนาะ ทิ้งไหมอ่ะ <laughs> ทิ้งไหมอ่ะ เราไม่มีพื้นที่เก็บเราก็เลยทิ้งนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ดูเพจซอสปะเนี่ยถึงให้ของหนักขนาดนี้ มาเปิดต่อได้แล้ว ลุย เอ้ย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  ขัดจังหวะอีก ลุย โอ้โห มีอะไรดีเลยรอบนี้เจ๊งแน่ๆ เจ๊งชัวร์เลย มี hairband มาอันนึง แล้ว10กล่องสุดท้ายเหมือนเช่นเคยนะครับ เราจะเปิดรัวแบบ critical เลย เนี่ยว่าแล้ว ของเต็มครับ <laughs> ของเต็มอีกแล้ว โยนอะไรได้บ้างเอ่ย มาลุยต่อ18กล่องขอรัวเลยแล้วกัน โอ้ หมดแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการส่องไอเทมครับ นี่นะครับ OBB 200 กล่องได้ ของสวมใส่ ทั้งหมดนะครับ ตรงแถวตรงนี้ 2 5 6 ประมาณ 6 แถวครับ 6 แถว 6 7 5 7 6 42 7 6 42 น่าจะ 40 กว่าชิ้นนะครับ 40 ชิ้น ต่อไปเราจะ ไปซื้อ ที่เปิดที่2กันครับเดี๋ยวไปซื้อที่2กันก่อนเนาะ ที่น่าสนใจคือ2อันนี้ครับเฮมกับ hairband เอ๊ะ Heaven Ring คืออะไรเอ่ย ร้านไม่ค่อยดีละ เลย โอ้ยยังไม่พอชีวิตดีๆ ขายอะไรล่ะ ขายอะไรดี ทำไมเงินถึงไม่พอ ไม่นะ สละอะไรได้บ้าง โอ้ยสละอะไรได้บ้าง เอาว่าเดี๋ยวเราลองส่องอาวุธก่อนเนาะเผื่อ เอาไปขายได้ โอเคมาเรามีตังซื้อแว่นสองแล้วครับแว่นสองพระแว่นสองพระ สองพระเทวดาเอาปีกวิงให้ข้าเท หน้าคงสองไม่ได้อะมาเราจะทำการส่องดูนะครับว่า ส่องรัวๆไปเลย กรุณาที่สุดการกระทำอีกทีก่อนแล้วจึงลองใหม่อีกครั้ง200กล่องเราไม่ได้โบเลยเนาะ เผื่อจะได้กักคุง2สล็อตอะไรอย่างนี้ได้เนาะ ไม่มีโบเลยมีแต่อาวุธ นักดาบ มองแล้วก็แส้ มา ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอทุกท่านพบกับ สินค้าล้ำค่า จากขุบเขา OBB ตัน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  3 2 1ฮึบโอ้ยยังแหมนึกว่าตั้งหน้าสวมใส่ไปแล้ว 3 2 1ฮึบ โอ้โห โอ้ยเจริญพรญาติโยม เจ๊งครับโอ้โหเจ๊งบก ร้องไห้หาพ่อเลยบอกตรง จุก บอกตรง อ๋อน้ำหนักเกินอีกโห จำซัดจำซ้อนจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวขอเก็บของที่มัน น่าจะมีค่า ของรถเข็นก่อนละกันครับ โอ้โห full plate slot อยากได้เท่าไหร่เนี่ย ดูแล้ว มีเสน่ห์ไหมไม่มีเลย มีแต่ความฉิบหาย ต้องเปิดไม่ได้ชีวิต เนี่ยครับสรุปว่าน่าจะเจ๊งรอบนี้12ล้าน Golden Bell เพราะว่าราคาแพงสุดแล้วแหละมั้งเนี่ย Golden Bell จะมา full plate slot ขายได้เท่าไหร่อันนี้ไม่รู้นะครับ โอเคเอาเป็นว่า เจ๊งครับรอบนี้12ล้าน ได้คืนมายังไม่ถึงครึ่งเลย หาใหม่ครับกว่าจะได้เงินขนาดนี้ก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเนาะ โอเคครับคลิปนี้ขอลาไปด้วยความโศกเศร้า ของ ลุง OBB ลาก่อนครับท่านผู้ชม ไปนั่งหลบมุมไป อายเขาจะเอ๋ อายเขาลาก่อนครับสวัสดีครับ